นี่ผมอยู่ในเกมไหน คุณไปดูเอาเองนะ ผมบอกเอง ผมไม่รู้ว่าวิธีทำลิงก์มันทำยังไง ใช่ คุณไม่รู้ชื่อผมหรอก ผมจะบอกคลิปหน้า ถ้าคุณกดไลค์ผมสิบไลค์ประมาณนั่นน่ะ อืม ไปเล่นกัน แต่แต่ก่อนผมเคยเล่นแบบนี้นะ ผมโคตรเซียน ตั้งแต่ตั้งแต่เป็นเด็ก เฮ้ย คนคิดถึงเลย ก็เลยกลับมา แล้วก็ไม่ได้อัดคลิปตั้งนาน เฮ้ย เสียงเกมสุดไพเราะ ปิดไว้ดีกว่า กดติดลิขสิทธิ์ คิดว่าผมเป็นเด็กแล้ว ผมจะไม่รู้จักอะไรนะ ใช่ ผมจะโตแล้ว คุณรู้นะว่าผมอายุเก้า ใช่ แล้วคุณมาเบียดอะไรอยู่ตรงนี้ คุณออกไป พวกเขาอยากออกจากลิฟต์มาก แล้วพวกเขาก็จะโดนผีฆ่าตายต่อหน้า What the fuck จำไม่ได้แล้ว อันนี้คืออะไร มีอะไร ข้าก็ไม่ได้มีไฟมานะ ก็มองไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ย ผีด้วยไง เหี้ย มาละ กระโดดนะ พูดคำหยาบไป ตบปากไว้ อยู่ไหนว่าผี เฮ้ย มากันแล้ว รีบวิ่ง รีบ รีบวิ่งดิ ข้าจำได้ว่าผีตัวนี้มันสามารถเข้าลิฟต์ได้ เพื่อนไปถ่วงไว้ก่อน คอยอยู่ตรงนี้ไง อบอุ่นดี ช่วงนี้อากาศหนาว คุณเคยทำ ถ้าคุณ ถ้าใครเคยเล่น แต่คุณเคยเจอบั๊กนี้ไหม ผมเล่นไปแล้ว อยู่ดีๆผมก็ทะลุบั๊กขึ้นไปอยู่บนลิฟต์อะ เคยทำไหม ที่ผมถามเฉยๆนะ ถ้าใครเคยทำก็คอมเมนต์มา โอเคนะ อืม อืม เพิ่งคลิปที่สองที่สาม ไม่อาจยาวหรอก ใช่ แต่คุณจะมา เต้นรำอะไรกันอยู่เนี่ยเนี่ย ไม่ใช่เต้นรำสิ การกระโดดโลดเต้น ถ้าอยู่ในลิฟต์จริงๆ ลิฟต์คงตกปื้ม ระเบิดป้องเข้าไปแล้ว ผมจำด่านนี้ได้ ด่านนี้มัน ใช่วะ มันจะมีตัวตลกอะตัวตลก ตัวตลกที่มันไล่ถือมีดฆ่าเรา ใช่ แต่ตอนนี้ผมไม่เห็นอะไรเลย มืดดำกำกาไปหมด โอ้ โอ้ ผมไม่เห็นอะไรเลย ต้องอาศัยกับเพื่อนที่มีไฟอยู่ก่อน ทุกคนก็อาศัยกับเพื่อนที่มีไฟ พวกคุณจะไปแอบกันอยู่นี่แล้วพวกคุณลงมาทำไม ใช่แล้วผมก็ลงมาทำไมวะ งงตัวเองอะสิ ไม่เห็นอะไรเลย ใครสักคนเปิดไฟหน่อย โอเค ไฟมันเปิดแล้ว ไฟสีแดง แสดงว่ามันมาแล้ว เตรียมตัวตายได้ ปุ่มตายคนแรกเลย แต่คนแรกในเกมเกมนี้หาเงินง่ายมาก ผมต้องซื้อของอย่างหนึ่งมา อืม ความเร็วแสงแรงสปีด ข้าควรเก็บไว้ซื้ออันนี้นะ เนี่ย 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 แต่เงินไม่พอ โอ้ my god อืม เดี๋ยวกลับมาซื้อข้าวเพลิงนะ ตัวนี้เขาวิ่งก่อน วืด โอเค รีบปิดแล้ว ผมเคยใช้อันนี้มันวิ่งโคตรเร็ว เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ผมจำได้แล้ว มัน มันจะมี มันจะรวมผีทุก มันจะรวมผีทุก เกือบทุกตัว ตู้มันจะแตกออกอะแล้วผีมันก็จะ รูรูรูผีมันก็จะออกมาจากตู้อะ เฮ้ย น่ากลัว มันไม่ได้น่ากลัวสำหรับผมนะ อืม ใครกดไลค์ถึงสิบผมจะทำคลิปต่อไป โอเคนะ พวกพวกคุณต้องดูคลิปผมด้วย ผีไม่ออกมาจากตู้สักทีเนี่ย พวกเขาไปรอความตายกัน ไม่ไม่ไม่ผมจำได้ ตรงนั้นมันปลอดภัย ตรงนี้ปลอดภัยเนี่ย ตรงนี้ปลอดภัย ตรงนี้แหละมันปลอดภัย โอ้ ขออยู่ด้วย ขออยู่ด้วย แมลงวันมันจะมาตอมทำไมวะ ดูดีๆไม่เป็นเหรอ เฮ้ย อย่ามาดันผมลงไป โอเค นายตกลงไปเอง โอเค ผีออกมาจากตู้แล้ว เฟรดดี้ฟอสไป ก็ออกมา โอเค แต่ก่อนมันมี มันไม่มีป้ายเนี่ยนะ Roblox เนี่ย ป้ายโลโก้ Roblox เนี่ย มันไม่มีนะ มันจะเป็นแบบที่เกาะราวไว้ตรงกลางเนี่ย ให้พวกเราไปเกาะ แล้วก็ให้พวกเราไปยืน ยืนอยู่อย่างเงี้ย เหมือนฉันกลัวมาก ขอแอบหน่อย เหมือนเป็นอย่างเงี้ย อะไรอยู่วะ อืม อ๋อจำได้ละ หรือเปล่า อืม ไม่ใช่หรอก อืม ไม่น่าจะใช่หรอกที่ที่มันเปิดประตูออกมา แล้วก็ แล้วก็ต้องเข้าฟางไป แล้วก็ต้องเข้าไปในโรงฟางนะ พวกเราลุกเข้าไปในโรงฟางหรือเปล่า ไม่เล่นเล่นเกม ไม่เล่นแบบนี้นาน เอาครับ ตู้คุณมาแอบอะไรตรงนี้ครับ ผมจำได้สถานการณ์เริ่มคับขัน สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดก็คือตรงนี้แหละ มันโคตรของโคตรของโคตรปลอดภัยอ่ะ โอเค ปลอดภัยนะ ต้องซูมมาก่อน ผมจะติดอย่างนี้คือผมจะปลอดภัย โอเค สถานการณ์ คุณเห็นแน่นอนไหม เห็นแน่ เห็นไหมนะ ตัวตัวนั้นอ่ะ มันจะทำพวกเราตาย เฮ้ยลูกคุณ อย่าลากผีมาหาผมนะ ใช่ ผมบอกแค่อย่างเดียว ตั้งแต่ก่อนแล้ว พวกผมเกลียดรู้เปล่าว่าผมเกลียดด่านอะไรมากที่สุดถ้าคนเคยเล่นนะ ผมจะบอกให้ ผมเกลียดด่านใน มนุษย์ต่างดาวที่มันส่งลงมา ส่งมนุษย์ต่างดาวคุณอาจจะคิดภาพออกนะถ้าใครเคยเล่น ผมตัดต่อไม่เป็น ไม่ไม่พอตัดต่อเป็นอยู่ ถ้าผมใช้แอปนะ แต่อันนี้ผมจำได้มันมันจะมีเด็กสาวเหมือนดอลล่าหน้าเหมือนดอลล่า ไม่น่าใช่มั้งไม่ใช่ น่าจะนะ ไม่ได้บอกว่าใช่ดอลล่าเลย ไม่ได้บอกว่าอย่างนั้น แต่น่าจะเป็นหญิงสาวอะไร มันจะมีควันออกมาแล้ว มันถึงเวลาสวย สวยสีเย สวยสีเยเก้ เจ้าไปยืนตรงนั้นเดี๋ยวเจ้าตายนะ อืม เข้ามาเร็วเร็ว อือไม่ใช่ดอลลาร์นี่หว่าตัวอะไรวะ นึกว่าดอลลาร์เอลเหรอเอลผีเอล ตัวนี้วิ่งตัวนี้ตัวนี้วิ่งหนีโคตรง่ายอ่ะ วิ่งโคตรช้าตัวเนี้ย แต่คนตายเยอะเพราะการเบียดกัน มันทะลุกันไม่ได้ไงเกมเนี้ย อืมใช่อยู่ในนี้ปลอดภัยที่สุด และสิ่งที่ผมถามเกมก็คือมันมีอย่างนึงที่ผมจะถามเกม อืม เนี่ยคุณเห็นนี่ไหม พิซซ่าเนี่ย คนอาจจะบังนะ คุณเห็นไหมพิซซ่า มันมีประโยชน์ตรงไหน ทิ้งพิซซ่าให้เพื่อน มันเป็นแค่กล่องพิซซ่ามันไม่สามารถเอาพิซซ่ามากินได้ What the fuck ถึงอย่างนั้นแหละราคามันถึงน้อยๆราคามันถึงไม่แพง น่าจะเกินร้อยหรือถึงร้อยนั่นแหละ เกินร้อยหรือไม่ถึงร้อยพูดผิด โอเคด่านใหม่มาแล้ว ด่านนี้ผมจำได้มันยากมาก มันโคตรยากเลย แอบยังไงก็ไม่รอดอะ คนทั้งเซิร์ฟต้องตาย เตรียมตัวรับความตายได้ เงินหายพอดี ไม่ไม่ไม่ของที่ซื้อมาหายพอดี อืมเตรียมตัวรับความตายไปแอบก่อน อุ้ยอย่านะไฟส้มนี่แหละ เพื่อนแอบไม่แอบไม่แอบตรงนี้ เพื่อน ต่อตัวต่อตัวเพื่อน เฮ้ยมันมัน ผมต้องอยู่ตรงนี้ดีกว่า โอ้ ไม่รอดแน่ เรา มานี่ไอตัวนั้นไง มันแอบไว้ก่อน มันอาจจะไม่เห็นเรานะ อย่านะอย่าลากมันเข้ามาในห้องนะ อย่าคิดนะอย่าลากโอเค มันรอดได้ไงวะ รอดเฉยเลย ด่านนี้ผมไม่เคยด่านเมื่อกี้ผมไม่เคยรอดสักครั้งเลยนะ จริงๆไงไม่เคยรอดเลย โอ้ ทำไมเกมมันผมก็ ผมขอถามเกมหน่อยทำไมเกมมันไม่อัปเดตวะ เกม เป็น เป็นหนึ่งปีแล้วเกมไม่อัปเดตเลย ผมเล่นตั้งแต่ปสองอ่ะ แต่ตอนนี้ผมปสาม แต่ผมจะไม่บอกชื่อตัวเองตอนนี้ มันไม่ถึงเวยังไม่ถึงเวลา สมควรบอก แต่ถ้าเสียงที่อยู่ข้างนอกมันดังเกินก็ขอไว้ด้วย ในหน้าที่นี้ ผีมันจะมานะ ไปแล้วครับ ผีตัวนี้มัน อยู่ในห้องมันไม่ปลอดภัยผมบอกแล้วอยู่ในห้องไม่ปลอดภัยอยู่ในท่อมันถึงปลอดภัย หรือเปล่าวะ ไม่ท่อในห้อง ท่อในห้อง อยู่ในร่องท่ออ่ะมันจะปลอดภัย ร่องท่อร่องท่อ ปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยไม่รู้ โอเคง่ายไงปลอดภัย ผียังไม่ได้ฆ่าคนสักคนเลย ลิฟต์ปิดแล้ว กดลิฟต์ก็ไม่ได้ ลิฟต์สุ่มนะครับ เร็ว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  ตอนนี้ผมต้องเป็นคนเบียดบ้าง โอเคเปิดมาสักที อันเก่าอีกแล้ว ไอตัวตลกแกจับข้าไม่ได้หรอก ข้ามี ที่วิ่งเร็วแสง ระดับ ระดับซูเปอร์ไซย่า จริงเหรอวะ ดูดูแฟลชยังเร็วกว่านี้อีก มันจะมีประกายไฟไว้ทำไมวะแต่ที่มัน ถ้าที่มันไม่มีไฟ ถามจริง เออ อืม ที่โจ๊กเกอร์มาก็คือไม่ใช่โจ๊กเกอร์ดิ ตอนนั้นไม่รู้ตัวตลกอะ โอเคไฟเปิด อืม ข้าจะไปวิ่งไล่มันก่อนอ่ะ โอ้ my god so spooky guy ไม่ผมรอใครผมรอคำใครมาไม่รู้แหละ อย่ามาทำผมเลยผมเป็น คนดีต่อสังคม จริงหรือเปล่าวะ ใช่คุณต้องถามตัวเองว่า จริงหรือเปล่าวะ นี่ไง นี่คือสิ่งที่ผมเขียนมา งงๆ อืม ผมก็เล่นไปแบบเนี้ยมันก็ ชิวๆบอกแค่คำเดียว ด่าน สัตว์ประหลาดไดโนเสาร์เราเนี่ย จำได้อยู่ ให้ขึ้นไปด้วย เออ ขอบคุณเพื่อน ขอบใจ ขอบใจหลายๆไอ้ มันเป็นด่านสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาว มั้ง ไม่น่าใช่ มันเป็นด่าน ทีเล็ก จำได้แล้ว ทีเล็ก ทีใหญ่ ทีใหญ่ คุณจะเดินไปทางนอกทำไม มันอันตรายนะ คือมีคนเดินเข้าไปข้างนอกด้วย เนี่ยอันตราย อันตรายใกล้ตัว แต่ สิ่งที่มันปลอดภัยที่สุดก็คือในแน่แหละ มันปลอดภัย ทีเล็กยังไม่เห็นผมเลย เห็นแต่เพื่อนเนี่ย โอ้ โอเคผ่าน ประมาณสักสิบห้านาทีก็ปิดแล้ว นะ ว่าข้าเจอเหมือนทหารยุคโรมัน ไม่ทหารยุคกลาง ไหนทหารยุคกลาง ไหนวะ ทหารยุคกลางกูล่ะ ไปไหนล่ะ เอ้า ทุกคนเห็นไหมเมื่อมันมีคนเหมือนทหารยุคกลาง หรือว่าเขาออกไปแล้ววะ อืม ทหารยุคกลางเหรอ อ๋อไม่ใช่ทหารยุคกลางเขาเป็น หน่วยซ่อมท่อ บริการ บริการวันละ สิบบาท ซ่อมท่อคนละหนึ่งบ้านละหนึ่งร้อยบาท คนซ่อมได้แค่สิบบาท อืม ไม่เป็นลูกจ้างอะลูกจ้างได้แค่สิบบาท แล้วก็หัวหน้าได้ เก้าสิบบาท คือตัวนี้ห้ามจ้องตา แต่ผมจ้องตาเนี่ยต้องจ้าเลย อีพูดผิดจ้องตาจ้องตาเลย ไม่เห็นเป็นไรเลย น่าจะเป็นนะ เพราะมีคนตายไปแล้วคนหนึ่งอะ หายไปละ ถ้าเป็นสองคนเลยนะไม่เป็นไรวะ ไม่นี่มันสิบห้านาทีแล้ว ก็หมดนาทีก่อน โอเคนะ งั้น ปิดตอนนี้เลยดีกว่า งั้นเจอกันวันใหม่นะครับ ถ้าทุกคนกดไลค์ให้ก็ ยินดีด้วย Happy New Year